นะคะและผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ได้มาทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ในนี้จะมีอะไรบ้างค่ะท่านสมาชิกสภาเทศบาลเขต2ค่ะ ท่านทรงชัยแก้ววิสำนักสิ่งแวดล้อมค่ะ ท่านวรรณาปัญญาคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พร้อมคณาจารย์ท่านนายแพทย์ปรีดาตั้งจิตเมธีค่ะนางสาวพิมพรจันทิพย์ค่ะรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเปรมประชากรค่ะ เทศบาลตำบลบางพูนค่ะนางสาวอรกัญญาพิชาอรค่ะ ภัทรานิชชุมสายณอยุธยาค่ะ นางบุญมีทองงานค่ะพร้อมทั้งเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะท่าน
ศิลปวุฒิปลัดเทศบาลตำบลบางพูนในนามของคณะผู้จัดและผู้เข้ารับการอบรมขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางพูนเป็นอย่างสูงประชาชนอายุ 55 ปีขึ้นไป มีการเตรียมวางแผนการดูแล
ถนอม รองคณบดีฝ่าย บริการวิชาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่านเมธีตั้งจิต ท่านปรีดาตั้งจิตเมธีรองคุณวุฒิตลอดจน ท่านประธานรุ่น 1จนถึงรุ่น 7และนักเรียนหรือ 1 รุ่น นะฮะที่พวกเรานั้น ได้มีความสามารถ ดร.สุธาทิพย์นะฮะแล้วก็ ท่านปรีดาเป็นผู้ให้กำลังใจท่านพัฒน์ประเมินเป็นผู้
รู้สึกเป็นเกียรติในทุกๆ ครั้งนะคะที่ทางเทศบาลได้ เห็นความสำคัญแล้วก็ไว้ใจให้ทางคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้มีส่วนร่วมในการผลิตต้องเรียกว่าเป็น
เรียนเชิญแถวที่3ค่ะ แถวต่อไปเชิญค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะเป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะคะที่ทางคณะพยาบาลร่วมกับทางเทศบาล ตำบลบางพูนนะคะได้จัดโครงการ โรงเรียนผู้สูงอายุนะคะรุ่นที่เท่าไหร่แล้วนะคะ
รุ่นที่ 8 แล้วค่ะ
รุ่นที่ 8 แล้วเนาะคณะก็มีโอกาสเข้ามาร่วมกับทางเทศบาลเนี่ย3รุ่นแล้วนะคะก็วันนี้เนี่ยก็เพื่อทำให้ ผู้สูงอายุของพื้นที่นะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะแล้วก็สามารถเอาความรู้ที่ได้จากการอบรมนะคะไปต่อยอดกับทั้งตัวเองแล้วก็ชุมชนแล้วก็สังคมต่อไปด้วยค่ะคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะในนามของเทศบาลตำบลบางพูนนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการดีๆในวันนี้นะคะ แล้วก็รวมทั้งนักเรียนรุ่นที่ 8 ของเราค่ะ เทศบาลตำบลบางพูนมีความเต็มใจและยินดีที่จะให้เกิดกิจกรรมดีๆต่อเนื่องต่อไปค่ะ